สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับนายโอนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับโปรแกรม Sony Vegas Pro สิบสี่ เนาะ โปรแกรม Sony Vegas Pro สิบสี่ เนี่ย ถามว่ามีอะไร แปลกไปบ้างนะครับต้องบอกกันนะครับว่า Sony Vegas Pro สิบสี่ เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหลายตัวหลายอย่าง นะครับ อย่างแรกๆเลยที่เห็นก็คือจะมีในส่วนของอ่า วี โอ เอฟ เอ็กซ์ ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสิบตัวด้วยกันนะครับ จะเป็นในกลุ่มของตัว Hit Film นะครับ อ่า นะ เดี๋ยวผมเปิดดู อ่า นะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ ก็จะมีพวก Bleed Bypass นะครับ Light Flare Scan Line T Step Color ที วี Damage นะครับ อ่า เอ่อเขาเรียกอะไร White White Balance นะครับ Whiteness Protection ผมพูดภาษาอังกฤษผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะ โอเคนะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันในส่วนของตัว Hit Film นะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็มีความน่าสนใจที่ค่อนข้างแตกต่างกันไป เนาะ ในส่วนของ Sony Vegas Pro เองนะครับ ก็จะมีเพิ่มมาด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ สาม ตัวหลักๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมีความ เขาเรียกเป็นส่วนเติมเต็มแล้วก็มีความน่าสนใจค่อนข้างสูง อย่างนั้นเลยดีกว่านะครับ ก็จะมีในทั้งหมดนะครับ สาม ตัวที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีในส่วนของ Smart Upscale นะครับ Smart Zoom แล้วก็ในส่วนของอ่า Vignette นะครับก็ขอบดำนะประมาณนั้นนะครับ สามส่วนที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะ ผมมองว่ามันมันค่อนข้าง เข้ามาช่วยในงาน ตัดต่อเราได้พอสมควรนะครับ ในบางบางบางจุดเนาะ อ่าแล้วที่แล้วในส่วนใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ใน ในส่วนของตัว Trimmer นะครับ Trimmer Trimmer เนี่ยจะมีการ เลือกไฟล์ได้ค่อนข้างง่าย อ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่านะครับ จะสังเกตว่าในส่วนของ Trimmer เนี่ย ถ้าเราเอาเมาส์นะครับไปวางไว้ ไม่ไม่ได้ต้องคลิกเนาะเอาเมาส์ไปวางไว้ที่หน้าจอ Trimmer เนี่ยแล้วลากเลื่อนนะครับ ใช้คำว่าเลื่อน สังเกตว่าวิดีโอมัน play เองนะครับ ต่างกับอ่า Sony Vegas Pro สิบสาม ที่ไม่สามารถทำได้นะ แต่ต้องเอาเมาส์มาคลิกก็เลือกตรงจุดนี้เอง บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ตัดต่อจริงๆเนี่ย เวลาที่เราทำงานพวกนี้บางทีเราทำงาน พร้อมกับคีย์บอร์ด เมาส์กับคีย์บอร์ดร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะง่าย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำเงี้ย มันอ่า short key เราจะต้องเราจะต้องจำได้นะครับ ทำงานมันก็เลยง่ายเนาะ ไอ้ตรงนี้ผมว่ามันโอเคมาก ชอบชอบ นะครับ ส่วนต่อมาอ่านะก็จะเห็นในเรื่องของหน้าตาก่อนนะพูดพูดเรื่องอื่นก่อนเรื่องหน้าตาเลยเนาะ หน้าตาเนี่ยใน Sony Vegas Pro สิบสี่ เปลี่ยนไปเลยนะครับในส่วนของไอคอนต่างๆ ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีเนาะอ่าไอคอนนี้มันจะเรียบค่อนข้างเรียบดูและสบายตา แต่คนที่ใช้ Sony Vegas Pro ตั้งแต่แรกจนมาถึงเวอร์ชันสิบสาม เนี่ย บางคนไม่คุ้นไม่คุ้นตาอย่างผมเนี่ยผมก็เริ่มใช้ตั้งแต่เวอร์ชันแปด มันก็จะเริ่มไม่คุ้นตาละ ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ว่ายังคงรูปลักษณะ ใกล้เคียงกับของเก่านะครับ ใกล้เคียงของเก่าเนาะ ก็เป็นพวกแผ่นเซฟแผ่นอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่า รูปแบบรูปแบบมันจะดูเรียบหรู พอสมควรนะครับเป็นไอคอนตรงจุดนี้มันถามว่ามันดีไหมมันก็โอเค แต่สิ่งที่ที่ผมมองแล้วมันมันมันไม่ไม่ work ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวตัวอักษรที่ที่มาแทนตัวไอคอนนะอย่างเช่น ตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัว M ซึ่งแต่ก่อนเป็นอ่าเป็นรูป อ่าวงกลมและกากบาทอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายกว่าก็คือไม่แสดงผลนะ ซึ่งในส่วนของตัวตัวนี้ Vegas Pro สิบสี่ มันจะเป็นรูปของตัว M นะครับอ่า แล้วก็ตัว S S ก็คือ Solo Solo ก็คือให้แสดงแสดงกับตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ก่อนเป็นเครื่องหมายตกใจอ่าอะไรอย่างนั้น นะครับ แล้วอ่าเรามาดูก่อนว่าใน ในส่วนของตัวนี้ Vegas Pro นะ ที่เขาพูดถึงมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่า Hover ครับเทคโนโลยีก็คือในส่วนของ Trimmer เมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้พูดไปนะครับ แล้วก็ Upscale เอช ดี Footage for use in สี่ เค เนาะอ่า โฟร์ เค and ยู เอช ดี Project ก็ตรงนี้สามารถทำมีโปรเจกต์ในส่วนของ สี่ เค ให้เลือก แล้วก็ในส่วนของ Upscale Footage ไปได้เนาะอ่าเรามาดูมาดูก่อน ที่ อ่าพูดถึง Upscale เนาะ ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้ค่อนข้างอ่าตัวตัวนี้สามารถทำมาค่อนข้างดีเนาะ ในเรื่องของ Video Effect อะไรต่างๆ นี่ในส่วนของ Smart Upscale นะครับ มันจะเป็นในลักษณะของการเพิ่มเพิ่มจำนวนพิกเซล ให้กับตัววิดีโอนะเพื่อที่เวลาที่เราจะขยาย อ่า footage ของเราไปในสเกลที่มันใหญ่เนี่ย มันจะเห็นภาพ ที่ค่อนข้างยังชัดเจนอยู่ นะครับ อันนี้ผมถ่ายจาก ดี เจ ไอ Osmo ซึ่งมันก็ ภาพที่ได้มันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยดีมากนะ พอเราใส่ปุ๊บเราใส่วิดีโอ เอฟ เอ็กซ์ Upscale เข้าไปนะครับ เราก็เปลี่ยนโปรเจกต์เป็น สี่ เค ปึ้ง ภาพเนี่ยมันจะเหมือนกันถูกขยาย แต่ว่าสเกลเนี่ยมันจะค่อนข้างที่เพิ่ม ปุ๊บเนี่ยแต่เวลาที่เราใส่อะไรเข้าไปมากๆตรงจุดนี้นะฮะมันจะฟ้องตรงนี้ จริงๆ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะของส่วนของการทำงานเบื้องต้นว่า สำหรับวิดีโอที่มันมี solution น่ะ ที่มันต่ำกว่าที่เราทำงานนะครับ เช่นสมมติว่าเนี้ย เราตัดต่อส่วนใหญ่เราตัดต่อแค่โปรเจกต์อ่า Full เอช ดี เนาะก็รออ่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนาะ อันเนี้ยถ้าเราใส่ไปเนี่ย เราเอา อ่าวิดีโอที่ solution น้อยๆมาใส่ เพื่อ upscale ในเรื่องของตัวพิกเซลหรือตัวอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ภาพเนี่ยมันใกล้เคียงกัน ซึ่งตรงนี้โอเค ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นในลักษณะนั้น แต่ว่าในตัวฟีเจอร์ที่เขียนในตัวเนี้ย ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าเนาะ เพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ มันบอกว่าเนี่ยนะครับ สามารถ upscale เอช ดี footage in your โฟร์ เค ได้ อ่า แสดงว่ามันก็น่าจะใช่แหละนะครับ โอเค ในส่วนต่อมาก็อันนี้ก็ขอข้ามไปก่อนเนาะ ในส่วนของต่อมาก็คือรองรับกล้องนะครับ ที่เป็นของ แอล อี ดี แอล อี ดี ที่เป็นกล้องตัวใหญ่สำหรับงานพวก Production ใหญ่ๆได้นะฮะ อันนี้ไม่พูดถึงเนาะ อันนี้ก็ อ่าขอพูดซะหน่อยนะ มันจะเป็นในเรื่องของอ่า velocity ในเรื่องของทำความเร็วภาพนะครับ ภาพลด speed ภาพเพิ่มอะไรพวกนี้ทำให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ในนี้บอกว่า จากเดิมเนี่ยทำได้แค่ไม่เท่าไหร่ อันนี้บอกเพิ่มไปถึง สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในของตัว Sony Vegas Pro สิบสาม ก่อนนะครับ การเพิ่มอ่า velocity ในเรื่องของ speed ภาพนะครับ ให้มาคลิกที่ตัววิดีโอที่ timeline คลิกขวานะครับ อ่า insert remove นะครับ velocity ปึ้งเนี่ยอ่ามันจะเกิดเส้นสีเขียวๆมา ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วล่ะ นะครับ อันนี้เราดันไปสุดนะ มันจะได้ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราดันไปสุดๆเนี่ยปุ๊บ เวลาที่เรา play ดู มันจะเร็วมาก อ่า นะ มันจะเร็วมากๆ อ่า ปึ้ง แล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของ Sony Vegas Pro สิบสี่ นะครับ พอเราอัพเข้าไป อ่า velocity เข้าไป ปึ้ง จะสังเกตว่า มันอัพได้ไปถึง พันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมัน ตรงนี้ถามว่าดีไหม ผมบอกให้ มันโอเค โอเคในระดับหนึ่งเลย แต่อันนี้ด้วยหน้าจอที่มันแสดงไม่ได้นะ มันก็อาจจะมองไม่เห็นภาพ แต่ภาพเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ผมเชื่อ ซึ่งตรงนี้ถามว่าเป็นข้อดีนะ แล้วรู้สึกว่าการพอมันเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพตรงจุดนี้เข้ามาเนี่ย เวลาที่เราทำใช้เส้น velocity ในการทำภาพ slow เนี่ย มันก็ทำให้ตัวตัวภาพเองมันเกิดการ smooth ยิ่งขึ้น ผมว่าตรงจุดนี้เหมือนว่าเขา ปรับปรุงมาแล้วล่ะ ว่าอ่าให้มันออกมาเป็นในลักษณะยังไง ซึ่งก็โอเคนะฮะ การทำภาพหรือยืดภาพหรืออะไรเงี้ยมันก็ smooth ขึ้น อันนี้ก็เป็น playback ไป อืม ก็ หลายๆหลายๆส่วนก็โอเคนะ ผมผมว่ามันมีการปรับปรุงในเรื่องของตรงจุดนี้เข้ามา ก็ก็ยอมรับได้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียว อ่า ส่วนต่อมาในเรื่องของ Smart Zoom Smart Zoom นะครับ ก็มันจะบอกว่า อ่า ทำให้ภาพเนี่ยมันโอเคนะครับ เวลาที่เราใส่ วิดีโอ เอฟ เอ็กซ์ ที่เพิ่มเข้ามาคือในส่วนของ Smart Zoom เข้ามา เช่นอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ไปเนาะ น่ะมันจะเป็นการขยายภาพแล้วมีการ เพิ่มของ Quality ให้ภาพเล็กน้อย นะครับทำให้ภาพมันค่อนข้างดีขึ้น ก็เหมือนการเอาภาพภาพเล็กๆมาขยายนั่นแหละนะครับ แล้วอันเนี้ยคือเป็นกล้องจากตัว ดี เจ ไอ Osmo นะครับ ซึ่งภาพมันไม่ work อยู่แล้ว มันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเท่ากับพวก ถ่ายจากพวก ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง mirrorless อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าภาพมันก็ ดีดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ที่พูดถึงเนี้ยคือดีในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นพวกอ่า ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าพวก mirrorless ที่เป็นถ่ายวิดีโอได้ อย่างผมใช้ Panasonic จี เจ็ด เงี้ย ภาพที่ออกมามันค่อนข้างโอเคนะ อ่าเดี๋ยวผมเลือกให้ดูภาพหนึ่ง อ่าอันนี้แล้วกัน อันนี้คือจากกล้อง Panasonic นะครับ จี เจ็ด อันนี้ถ่ายด้วยมือเปล่าสั่น สั่นมาก เอาเน็ตมัน ไม่ work ไม่ work อืม อ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าว่าไม่ได้โปรโมทให้เขานะ อ่ะ อันนี้ปุ๊บนะครับ เราใส่วิดีโอ เอฟ เอ็กซ์ Smart Zoom เข้าไป เนี่ย เออ สังเกตไหมฮะ ภาพมันมีการขยายค่อนข้าง ไอ้นี่อยู่แล้ว นะ ซึ่ง อ่า footage มันถ่ายที่ Full เอช ดี เนาะ เราจะสังเกตได้ แต่ภาพเวลาที่มันขยายมา ถือว่ามีความ ค่อนข้างดีอ่ะ อ่ะ ชัด ชัด ชัดพอสมควรเลย แล้วยอมรับได้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนจุด อ่า พิกัดในการที่เราจะขยาย ซึ่งอันนี้แหละจะสามารถมาทำเป็นรูป อ่า ลูกเล่นหรือว่าอะไรต่างๆได้ ซึ่งโอเค อันนี้เดี๋ยว ถ้าผมได้ใช้งานแบบประจำประจำหลักๆ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ที่จะพูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในส่วนของ Smart อ่า Adaptive นะครับ De-Interact ตรงนี้คืออะไร คือระบบ I นั่นเอง ซึ่งในระบบ I เนี่ยนะ อันนี้เราดูวิดีโอเขาก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ในระบบ I ของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง สมัยก่อนเนี่ยถ่ายมาเงี้ยกล้อง เวลาตัดต่อมันจะเป็นเงี้ยลายเส้น แต่พอไอ้ตัวเนี้ยมันมาแก้ไขตรงจุดนี้ได้ โอ้โห ผมว่า perfect นะ <laughs> เนียนเลยแหละ อืม อ่า นี่คือวิดีโอที่เขาพูดถึงแต่การใช้งานของตัวตัว Sony Vegas Pro สิบสี่ เนี่ย เวลาที่เราจะต้องไปใช้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของการตั้งค่า Project Property นะครับ ในส่วนของ D Intellect Method นะครับ Smart Adaptive นะตรงนี้ ปึ้ง เวลาที่เราตัดต่อด้วยงานระบบ iVideo เก่าเนี่ยบางทีมันเกิดภาพเส้นเนาะ ใช้ตัวนี้เข้าไปช่วย โอ้โหถือว่าผมว่ามันเยี่ยมเลยทีเดียว พวกมี footage เก่าๆเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้เลยนะ แล้วอันหนึ่งอันหนึ่งอ่าผมเคยจะพูดเกี่ยวเรื่องนี้ค่อนข้างหลายเที่ยวแล้ว เกี่ยวเรื่องของระบบอ่า Resample นะ Resample ตัวนี้ฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้นะครับ ได้เข้ามาจะค่อนข้างโอเคนะครับ Your design with Resample mode to use คือปกติเนี่ยเวลาที่เราจะตัดต่อเนี่ย แล้วภาพมันเกิดเบลอเหมือนลักษณะของมีการ motion นะครับเขาเรียกภาพในลักษณะของมีการภาพซ้อนของ Resample เช่น เช่น อันนี้ไม่รู้จะทำให้เห็นได้ไหมอืม ไม่น่าจะเห็น อ่าอ่าคล้ายๆ อ่า ดูที่ ดูที่ไม้นะไม้มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเขาเรียกภาพในลักษณะของ Resample คือภาพ ภาพมันจะเกิดการซ้อนเกิดขึ้น อ่า นะ แต่ถ้าเราในลักษณะของเรา disable resample ไป เดี๋ยวผมขอภาพที่มันน่าจะชัดกว่านี้หน่อย อ่า นี่ตรงไม้พองนะ ถ้าเรา disable resample ไปนะครับ มันก็จะช่วยลดอาการพวกนี้ได้ อ่า สังเกตไหมปึ้ง ลดไปละ คือตรงจุดนี้เนี่ยครับจำไว้เลยว่า resample ถ้าเราเราได้ยินในเรื่องของการตัดต่อเรื่องของ resample resample มันคือ motion ตัวหนึ่งที่ทำให้ภาพมันซ้อน ลักษณะของการ frame rate เวลาที่เราตัดต่อแล้ว frame rate มันเกิดไม่การอ่าเกิดไม่เท่ากัน หรือว่ามีปัญหาอะไรพวกนี้เรามา disable resample ได้ มันก็จะลดในเรื่องของไอตัวที่ทำให้เป็น motion ตรงจุดนี้ลดลงไปเลยนะครับ ภาพมันก็จะดู ดูเขาเรียกอะไรชัดชัดกว่าเดิม ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้ามีอย่างเงี้ยเป็นหลาย ๆ คลิปนะครับ เราจะต้องใช้เครื่องมือในส่วนของอ่า selection tool นะ ตรงเนี้ยแล้วก็คุมมันทั้งหมด แล้วก็ค่อยคลิกเปลี่ยนนะครับ คลิกเปลี่ยนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าซึ่งเดี๋ยวก่อนนะฮะ ปกติมันจะอยู่ตรง property อย่างนี้ อ่า แล้วก็มา disable ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ย เวลาที่เราเราทำตรงจุดนี้มันค่อนข้างยุ่งยาก เวลาที่เราตัดงานต้องบอกงี้เลย แต่ถ้าเป็น Sony Vegas Pro สิบสี่ สิ่งตรงเนี้ยที่เพิ่มเข้ามาที่ผมว่ามันโอเคเลยก็คือในส่วนของอ่า Disable Disable เนี่ย ทั้งหมดนะครับในคราวเดียว อ่าโทษนะครับ เนี่ยอ่า โหมด to use ก็คือใช้โหมดนี้ได้โดยที่มันจะไม่แสดงผลในส่วนของ Disable เลยนะ ซึ่งมันอยู่ตรงในค่าอ่าตั้งค่า Project Property นะครับอ่า Disable Mode มา Disable ได้เลย Disable ได้เลย แล้วก็คลิกโอเค ภาพมันก็จะไม่แสดงผลตรงจุดนั้น เออ ซึ่งโอเคนะ อันนี้ต้องบอกเลยผมชอบ ผมชอบ เพราะเวลาที่ตัดต่องานเยอะๆ บางทีมันมีเรื่องของการซ้อนเฟรม เฟรมอย่างเงี้ยเกิดขึ้น โอ้โห วุ่นวายมากครับ ต้องบอกเลยใช้คำว่าวุ่นวายมาก พอมีตัวนี้จุดนี้เข้ามา เออ เฮ้ย มัน มันโอเคนะ สำหรับผม ผมว่ามันช่วยงานได้เยอะ อันนี้ยังไม่เห็น ต้องยืดยืด เวลาที่มันตัดต่อเงี้ย พวก frame rate ไม่เท่ากัน มันจะแสดงผล อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ปื๊ด เนี่ย เราก็มาตั้งค่าเปลี่ยน disable มันทั้งหมดเลย ทั้งโปรเจกต์ เนาะ เห็นไหม ง่ายครับ <laughs> ง่าย อันนี้ง่ายเลย ง่ายกว่า ง่ายกว่าพวก Sony Vegas Pro ตัวเก่า อันนี้คือที่เพิ่มเข้ามาแล้วที่ผมมองว่ามัน มันโอเคนะครับ ส่วนใครที่ใช้ในตัวที่เป็นสูตรนะครับ Sony Vegas Pro สิบสี่ สูตรนะนะ มันจะมีตัวในส่วนของ New Blue นะครับ เอฟ เอ็กซ์ เข้ามา แล้วก็ในส่วนของตัว Title อันนี้ที่ถามว่ามันน่าจะมีรูปแบบ มีเพื่อนในแฟนเพจบอกน่าจะมีรูปแบบเท่าๆ ไอ อี ตัวนี้จะเข้ามาช่วยนะครับ และในส่วนของภาพกันสั่นนะ ในส่วนของ Product Product นะครับ Mercury ตรงนี้มัน มันจะเข้า มันจะมีเขาเรียกอะไร Plug in Include เข้ามาเลยนะครับ แล้วที่น่าสนใจก็คือในส่วนของ tracking นะครับ tracking อันนี้ถ้าใครใช้พวก plug in เสริมของ บี บี ซี ไอ้ บี ซี ซี อยู่แล้วนะครับ อ่า Boris นะครับ มันก็จะมีมาให้ ถ้าเราติดตั้งเพิ่มได้ภายหลังตรงนี้ไม่ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ หามาติดตั้งเพิ่มได้ พวกนี้ อ่า ที่เหลือก็หลักๆที่เขาพูดถึงก็มีประมาณนี้แล้วเรื่องของ อ่า สคริปต์อะไรต่างๆ พวกนี้มันสามารถกรุ๊ปได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ขอพูดถึง เพราะผมเองก็ไม่ ไม่ค่อยเก่งทางด้านเสียงสักเท่าไหร่นะ หลักๆมีประมาณนี้ครับ ที่เป็น Sony Vegas Pro สิบสี่ ที่เขาพูดในเรื่องของตัว What's New เข้ามาใหม่นะครับ อย่างอื่นก็เดิมๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรบ้าง เพิ่มมาบ้าง แล้วในส่วนของไอตัว Compositing Mode พวกนี้มันก็คือมันมีตั้งแต่ใน Vegas Pro อ่า สิบสาม อยู่แล้วล่ะนะครับ เราก็ต้องถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะดูให้ทีหนึ่งนะครับ ส่วน Sony Vegas Pro สิบสี่ อย่างที่เราเห็นภาพกันก็คือมีในส่วนของลูกเล่นที่เปลี่ยนไปไอคอนต่างๆ แล้วก็การ render นะครับ ที่รองรับมากขึ้น ถ้าถามผมนะ ชอบ Sony Vegas Pro สิบสี่ ไหม ต้องบอกว่าชอบครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการติดตั้ง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าใครลง Windows เจ็ด จะต้องมีการอัปเดต Windows จนจนมีอ่า Windows Feature ในส่วนของ .NET นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันสี่ ขึ้นมาก่อน ถ้าไม่มีเวอร์ชันสี่เนี่ย เวลาที่เราติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย จะค่อนข้างมีปัญหาในการเรียกใช้งานนะครับ ใครใช้ Windows สี่ แล้วเกิดมีการติดตั้งแล้วใช้งานไม่ผ่านเนี่ย ที่มันฟ้อง .NET .NET นะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องตรงจุดนี้ ถ้าใครมีการอัปเดต Windows ไปแล้วมันขึ้น .NET ในในเวอร์ชันสี่ เมื่อไหร่เนี่ย มันก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมลงทุน format นะครับ เครื่องยังไงก็เพื่อมาลงในในส่วนของ Sony Vegas Pro สิบสี่ เพื่อให้เพื่อนๆ ได้เห็นภาพว่ามันมีอะไรที่แปลกตาเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนใหม่ไปหรือเปล่านะครับ เห็นเห็นก็ยังเห็นเห็น อ่า มันมีตัวหนึ่งที่ที่ผมว่ามันโอเค ที่เปลี่ยนไอคอนเปลี่ยนแล้วโอเค ก็คือในส่วนของ Trimmer นะ เนี่ยในเรื่องของ remove กับในเรื่องของ clear clear list พวกนี้นะ ส่วนของ Pro สิบสาม เนี่ยมันเป็นรูปสายฟ้ากับกากบาท รูปสายฟ้าบางคนก็งงอ่ะ คืออะไรนะ แต่ในส่วนของอันเนี้ยเออโอเค อันนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วดูแล้วมันเข้าใจง่าย แต่พอมันเป็นเรื่องของตัวอักษรบางบางคนมันยึดติดไงนะ compositing อีกนะ เออ พวกนี้มันมันดูบางทีมันมันแล้วก็งงๆนะ แต่ว่ารูปแบบการเปลี่ยน อืม ในเวอร์ชันนี้ผมว่าโอเคนะครับ ส่วนอย่างอื่นผมยังไม่ได้ลงลึกไปมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ติดตั้งติดตั้งไปนะ แล้วก็อ่าเล่นไปได้แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของเรื่องของการ render เดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปถัดไปว่าเปรียบเทียบให้ให้เห็นเลยว่า สองวิดีโอมันโอเคไหมนะครับ ว่า render ออกมาใช้ระยะเวลาที่ที่เท่ากันไหม นานกว่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยอมรับว่ามีในส่วนของรูปแบบที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็การประมวลผลที่ค่อนข้างโอเคนะ แต่ที่ผมใช้งานมาสักระยะหนึ่งผมติดปัญหาไม่แน่ใจเป็นที่เครื่องผมหรือว่าเป็นที่อะไรนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการใช้ไฟล์นะครับ ในส่วนของตัว Adobe นะ เดี๋ยวผมต้องดูกันต่อไปว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ ก็ขอจบการรีวิว Sony Vegas Pro สิบสี่ ให้เห็นภาพเบื้องเบื้องต้นก่อนว่ามีประมาณนี้นะที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ไงฝากติดตามผลงาน mvnineo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ